นี่ลุงไม่ได้แกล้งนะครับ พี่แจ๊คถูกต้องลุงแขก พี่แขกขอบคุณครับพี่แขกข้าวแกงสุพรรณ กิจการปังๆทุกคนเลยนะครับ ไหวครับ ไหวสิไหวไหวไหว
ไม่กล้าเล่นด้วยหรอก
อยากจะหลับแล้วมันไม่หลับ สลามอะลัยกุมครับพี่อรุณ สิบสามใบแดงขอบคุณครับ
ว่ามันแรงขนาดไหนโดนเสิร์ฟก็ทีลืมก่อน
สลามครับ
ลองลองซ้อมแบบ
สวัสดีครับคุณมุจรินลุงเก่งอยู่แล้ว พี่กาญจนาเกศรีสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณสถิรการครับไม่สบายครับ
เฮ้ย กูโดดไม่ได้
โอ้โห มาลองเบสตอนนี้ซะด้วย ขอบคุณหนึ่งใบแดงครับ อย่าคิดว่าลุงสำอางเลยนะ วันนี้ลุงนอนน้อยจริงๆเดิมๆมันก็ยังไม่โทเอ้ย ลุงพยายามจะดึงดังแบบว่าปึงปังแล้วครับมันแบบ คุณนกไงสวัสดีครับ ใครส่งมาดึงแรงครับลุงขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่อรุณด้วยครับ ไม่น่าจะแรงไปครับ อาดอมเก่งขอบคุณครับขอบคุณสิบสี่ใบแดงครับ ขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะครับ ยาแก้เวียนหัวหมดหรือยังยังครับ เมื่อวานขอบคุณพี่เอ พี่เขย พี่ปุ้ย มาช่วยกันดูแล